สวัสดีครับ เอฟ ซีช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทข่านะครับ
ของผมเนี่ย อุดร
อุดรหน้ากองสาม
สำหรับคลิปนี้เราจะมาดูวิธีการปรับพื้นเพื่อที่จะติดกระเบื้องนะครับ
ที่สามนะ ทำป้ายเฉย
เอาให้ได้ก็ให้นะ
คือสูตรนี้ก็คือ
เจ้าของก็ติดแล้วล่ะหาหมื่น
วิธีนี้นะครับ ก็คือ
ผม
ไม่มีปัญหาครับ
ว่า
เขาเรียกว่าจบงานไม่ต้องปวดหัวครับ
หัวหน้าเอ๊ะ
ระดับ
ยังดีเลยไม่ถึง
มันจะได้นะครับ แล้วก็ทางนี้ทางนั้นก็อยู่ที่ว่าความชำนาญของช่างด้วยนะครับ
สองแม่ตีลังกาเข้าเลย
อันดับแรก เราจะ ทำอะไรเขาเรียกทำกองทำทำทำระดับไว้
เออเลือกแห่ได้แล้ว
ขออนุญาตพูดนะครับไม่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 หยาบนะครับทำกองขี้หมา
ที่แรกติดไปหาหมื่นบัดนี้
นะครับ ข้างในบ้านเลยนะครับเอาเลเซอร์
ตูนแล้วแต่
จับระดับ
หมื่น
ทำกองขี้หมาไว้นะครับ หลังจากนั้นก็ ผสมปูนจับระดับพื้นก่อนนะครับ จับระดับพื้นก่อน หลังจากนั้นถึงจะเป็นการติดกระเบื้อง
มักมันแล้วกินแล้วกันคือเสียเงิน
นะครับเดี๋ยววันนี้ ผมจะพา เอฟ ซี มาดูวิธีการทำนะครับว่า
แล้วทำไม่ทำ
จะมืออาชีพมือโปรยังไงนะครับ
ผ่อน
แต่สำหรับช่างทองนะครับ
เอา
เจ้านี้นะครับผมใช้บริการ
มีมีก็จ่ายไม่มีก็ใช้ก่อน
สุดยอดครับ
ผมก็ผ่อนเครื่องเสียงมาอยู่
หากท่านไหนอยากติดต่อ
ผมผ่อน
ไปทำที่บ้านนะครับมีเบอร์โทรศัพท์นะครับ
นี่เดือนเดือนให้สามพันพอ
ศูนย์ แปด แปด
ไม่โทรตามอีกต่างหาก
ศูนย์ หก เจ็ด สอง ห้า แปด ศูนย์
สนใจ
งานจบ
มีเวลามีมีเท่าไหร่ค่อยมาค่อยมาจ่ายเขาที่นั่น
ไม่ต้องปวดหัว นะครับ โครงสร้างสุขภัณฑ์กระเบื้อง พวกท่อนะครับ แล้วก็งานฉาบ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำของพี่ช่างเขาครับ ไปกันเลย
สองปัจจัย นี่แล้วคือไม่บอกกล่าวใครแล้วเข้าห้องเลยเราปึ๊ดเลยเก็บหัวเก็บตรงไม่อยู่ เข้าห้องเลยครับ
น้ำพริกในตู้เย็นก็หกหมด ยังไม่ล้างทำความสะอาดเลยนะ
ปีซะ
เอฟ ซี ครับ ถ้า เอฟ ซี สังเกตนะครับ เอฟ ซี จะเห็น กองขี้หมานะครับ ขออย่าไม่ไม่ไม่หยาบนะครับ นี่ นี่คือกองที่ ช่างได้จับระดับไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนะนี่ เห็นไหมครับ นี่ ก่อนที่เราจะไปเท นะครับ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการเท พื้นด้วยกันครับ นี่ครับคือ เมื่อเราได้ปูนมาแล้วเราก็จะทำประมาณนี้ครับ คือผสมใส่ตรงนี้เลย นะครับ แล้วก็ใช้กองขี้หมา ที่จับระดับไว้นี่คือเป็นระดับนะครับ เพื่อที่จะติดกระเบื้อง นะครับ ติดกระเบื้องพื้น เห็นไหมครับ เป็นได้สร้างเสา
ครับ
เมื่อยอยู่บ่
บ่
บ่เมื่อย โอ้โหวันนี้อากาศดีเนาะ
ครับบ่ฮ้อน
วิธีการติดกระเบื้องแบบนี้ถือว่าอัน professional อยู่บ่ช่างเสา
ครับ
ถือว่าสุดๆแล้ว
แม่น
จับระดับก่อนแล้วก็ใช้กาเวเบอร์ตาจระเข้ติดเนี่ยถือว่าโอเคสุดแล้ว
ครับ
เสมอเป๊ะ
ไม่ไม่มีผิด
ไม่มีพิษ ช่างเฉาการันตีแล้วนะครับ อ่านะครับก็ ตอนนี้ก็กำลังปรับระดับ เบิ่งครับวิธีนี่ครับผมที่ผมชอบคือช่างมืออาชีพนะครับดูดูดูช่างเสาเป็นตัวอย่างนะครับดูที่เท้านะครับ ดูที่เท้าของเขา เดี๋ยวเขาจะหันมาแล้วก็ยิ้มโชว์ฟัน อันสวยงามนะยิ้มได้ไหม
เออ
นี่ครับ เอฟ ซี สุดยอดนะครับช่างมืออาชีพของเรา อือหือ อย่างนี้กันเลยทีเดียวนะครับ เป็นอะไรทางสาวลองว่าดู มาตรฐานนี่บ่
มาตรฐานครับมาตรฐาน
มาตรฐานบ่นี่นะ
ครับ
เบิดเท่านี้แล้ว
ครับ
โอ้โห ตอนนี้กำลังไล่ระดับโดยที่เรา ใช้ขี้หมาที่เราทำไว้นะครับกอขี้หมา ทำไว้ ระดับ นะครับ เรียบร้อย
เรียบร้อย
วันนี้พักก่อน
รอปูนแห้งปูนแห้งก็ หน้าลาย
โน่นแห้งแล้วทำ
ตรงนั้นก็ทำแบบ
กาดลายไว้
ไม่
กลัวกลัวไม่ไม่จับ
ฮะ
ตอนนี้จะทำเป็นลายไว้เสร็จแล้วก็จะออกมาแบบนี้นะครับนี่คือเราจับระดับนะครับ จับระดับให้ ก่อนที่จะติดกระเบื้องนะครับนี่คือวิธี อ่า นี่ครับ เมื่อปูน แห้งได้ที่ ประมาณ ไม่แห้งเท่าไหร่นะครับเราก็มาทำลาย โดยการใช้ไม้กวาดก้านมะพร้าวนะครับ ทำให้นิดๆนิดๆก็ได้ครับเพื่อเป็นเพิ่มลายไว้ ให้เวลาเราปูกระเบื้องเนี่ย มันจะยึดเกาะดีขึ้นช่างบอก ก็เป็นยังไงบ้างครับผม ก็เป็นยังไงบ้างครับผมก็พามาวันนี้การทำ เขาเรียกว่า พื้นปรับพื้นให้เสมอเพื่อที่จะติดกระเบื้องในการติดใช้กระเบื้องเวเบอร์ตาตุ๊กแกนะครับ step นี้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับจะไม่ใช้ปูนนะครับจะทำเป็นแบบว่าวางระดับให้ได้ทั้งบ้านก่อน เมื่อได้ทั้งบ้านเสร็จแล้วถึงจะติดนะครับเพื่อให้ความเสมอเรียบนะครับช่างทองบอกงานจบไม่ปวดหัวนะครับเพราะว่าช่างทองเนี่ย รับประกันเลยนะครับว่า เมื่อเราใส่ตัวยึดตัวล็อกแล้วเนี่ยกระเบื้องมันจะไม่ดิ้นมันจะไม่สูงไม่ต่ำนะครับ เพราะว่ากระเบื้องเนี่ยเราซื้อมาในราคาสามร้อยเก้าสิบกว่าบาทนะครับต่อหนึ่งตาราง บ้านก็มีอยู่ประมาณหกร้อยหกสิบตารางนะครับงานนี้ ได้ช่างทองมางานจบไม่ปวดหัวเนี่ยผมสบายใจเลยครับผม อ่าแล้วก็สำหรับคลิปหน้านะครับผมจะพามาดูวิธีการติดตั้งและการใช้อุปกรณ์ที่ยึดไม่ให้กระเบื้องนี่มันมันสูงมันต่ำนะครับว่าช่างทองเขามีเทคนิคอย่างไรนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับช่างทองก็เป็นช่างที่ขี้อายนะครับไม่ค่อย ไม่กล้าพูดไม่ค่อยจะพูดนะครับผมก็เลยขออนุญาตถ่ายภาพวิธีทำให้ดูเลยนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้การปรับพื้น บ้านนะครับก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ